หนูขายไม่มีใครกล้าตุกติกหนูกินเฉยๆเพราะ หนูกินลองอันนี้เฉยๆเพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์ก่อนใช่ไหมอาทิตย์ก่อนๆนู่นนะ วันที่ตั้งแต่ยังไงนะ หนูกินแล้วหนูกลับก่อนหนูเข้าไปนอนก่อน และยังเหลือตั้งแต่ พวกพี่ๆแล้วก็พวกน้องอยู่ตรงนั้นแหละเขากินแล้ว มีคนแจ้ง มีคนแจ้งวันนี้หนูก็เลยลองกินว่าจะมีใครแจ้งมาอีกไหม พอหนูเข้าไปปุ๊บแล้วมีแต่พวก พี่แจ้พวกอันนี้นะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาบอกว่ามีคนแจ้ง ตำรวจเข้ามาสี่คน ตั้งแต่หนูกินมาไม่เคยมีใครนี่นะหนูก็เลยลองนั่ง ว่าใครจะแจ้งมาอีกไหมยังดังกว่ารอบก่อนอีก โอ้ยมาแล้วแหละพออยู่ไพ่กาแจ้งมาโลด ยังดังกว่ารอบก่อนคือมาแจ้งจ้ะ มาโลด ไม่มี หนูกินมา ตั้งเท่าไรปีบ่มีไผแจ้ง หนูก็บ่เก่งดอกแต่หนูก็เติบหนึ่งอยู่ ถ้ามันเกินบ่เก่งดอกแต่ก็เติบหนึ่งอยู่ กินเบียร์ก็บ่เคยลงก่อนไผ <laughs> ลงนำหลังหมู่ อ้ายนี่แจ้ง นอนบ่หลับเนาะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> แจ้งสิแจ้งสิ เสียงดัง ก็แจ้งสิไม่ใช่วันนั้นอ่ะ หนูกินก็กินแหละแต่หนูเลิกก่อน ก็กินด้วยกันแหละ ก็กินเลิกกันแหละแต่หนูเลิกก่อนแล้วทีนี้ยังเหลือแต่พวกพี่ๆเขาไงพอตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆนู้นนะพี่โอม หนูก็เลยเข้าไปนอน อาทิตย์นั้นอ่ะหนูก็เลยเข้าไปนอนเลยว่า หนูก็เลยเข้าไปนอน ประมาณ 4 โมงนี่แหละมั้ง 4 โมงจะ 5 โมงนี่แหละ ประมาณนี้แหละ มีตำรวจเข้ามา เขาก็รู้อยู่ว่าเป็นบ้านใคร เขามาเขาก็ไม่ได้ถามอะไรหรอก เขาบอกว่ามีคนแจ้งมา ได้ยินพี่แจ้มาเล่าให้หนูฟัง ได้ยินพี่แจ้เขามาเล่าให้หนูฟัง แล้ววันนี้หนูก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยววันนี้กินอีก มีใครแจ้งอีกไหม เลยกินอยู่หน้าบ้าน วันนั้นนะครับกินห้อง ก็บ่ได้ว่าหยังด้วยล่ะ ถ้ามาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกพี่คม แต่เขาแค่ถามว่ากินอะไรกัน มีคนแจ้งมา เขาบอกอย่างนี้ ไม่อยากได้แต่เอี้ยเนาะ กุจีนเราจะได้แต่เอี้ยด้วยนะ <laughs> อีหยัง อันนั้นก็อยู่หน้าบ้าน ทำไมอ่ะ กินอยู่หน้าบ้าน ทำไม เป็นไร อย่าหาเรื่อง ไม่ได้หาเรื่อง ไม่เคยหาเรื่องใคร กินมากี่ปีกี่ปี ไม่เคยหาเรื่องใครนะจ๊ะ อย่ามาสแลน อย่ามาสแลน ถ้าบ่ฮู้จักพอ สบายดีบ่าวสอน พี่วินลงไลฟ์แล้วเหรอบ่าวสอน ไอวินลงไลฟ์แล้วบ่